เบอร์สแกนมันขึ้นว่าเบอร์ขายอ๋อหรอ อุ๊ดูโป๊อยู่ โอ๊ะเข้าไปหน่อย ปัดน้องไปทางนี้ก่อน อยากเห็นชุดยังใส่ผ้าเช็ดตัวอยู่เลยค่ะ ใช่ฉันก็กลัวเขาไปดูดเงินในบัญชีฉันถึงฉันจะไม่ได้เอาเงินใส่ไว้ในบัญชีก็ตามนึกออกปะฉันก็ยังกลัวอยู่ดี ฉันเอาเงินใส่ไว้ในบัญชีที่แบบใช้ยากๆเพื่ออะไรเพื่อป้องกันตัวเองค่ะ พี่พีท ฮะ
เด็กน้อย
พี่พีทอยู่ไหนอะ หนูต้องไปแวะซื้อของอะ
ดูบ้างค่ะ คืออะไร
ซื้อของไปสวัสดีปีใหม่ไง
ต้องถึงกี่โมง
ห้าโมงแต่ต้องก็รีบอยู่เนี่ย พี่พีทแวะผ่านห้างไหมล่ะ
ไม่
เราเลือกไปวันที่แบบคนเยอะด้วยนะวันเนี้ยพี่พีทอะ
วันคริสต์มาส
ขอให้เดินได้เถอะ
อะ
ขอให้เดินได้แล้วกัน เพราะทุกคนก็จะแบบกูกันไปนึกออกปะ พี่เก่งฝากดึงทิชชู่หนึ่งแผ่นให้หน่อยค่ะ นั่นไงในไข่ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเก็บให้ครับ
<laughs> แซนตี้บุ๋ม วันนี้วันเกิดเธอเกิดวันเลิศนะ เธอเกิดคริสต์มาสเธอก็เลิศอยู่นะ ฮะ อวยพรไม่ต้องอวยแล้วมั้งเกิดวันเลิศขนาดเนี้ย
โอเค ไปอินเตอร์ก่อน
แล้วพี่พีจะไปทันหนูเหรอ
ก็
เอาให้ทันนะ
ป้าเดี๋ยว ทานเดี๋ยวหนูโทรหาเขานะบายบาย
เออ หมายถึงยังไงอ่ะห้าโมงเอาให้ทันนะ เอาดีๆ ฮะ
ทาน
กะเวลาดีๆนะรถมันติดเด้อ
วันนี้รถไม่ติดเลยบุ๋ม
ตอนเย็นแจ้งวัฒนะเอาอะไรมาไม่ติดคะ
เขาหนีไปเที่ยวกันหมดแล้วตอนนี้
อ่ะรอดูเลยเอาให้ทันละกัน นัดผู้ใหญ่เด้อ
ก็ เออ
อืม ติดสุดรถไม่ไม่ติดจริงติดสุดอ่าโอเคตอนนี้ในนี้ก็จะมีแต่ติดจริงกับไม่ติด ติดไม่ติด ใครจะเอาอะไรในตะกร้ากดได้เลยนะคะ